สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงซูยองหนึ่งในสมาชิกจากโซนยอนชีแดหรือว่า Girls' Generation นั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับภาพถ่ายของซูยองนั้นเนี่ยกำลังเป็นที่สนใจในชาวเน็ตเกาหลีแล้วก็ชาวโซวอนเลยหลายๆคนนะครับให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆด้วยความกวนของซูยองนะครับบวกกับกระแสของการประกาศ comeback ของ Girls' Generation เนี่ยทำให้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยซูยองนะครับได้มีการอัพรูปลงใน Instagram Story ของตัวเองนะครับซึ่งดูเหมือนว่าซูยองนั้นจะเดินทางเข้าไปที่ตึก เอส เอ็ม Entertainment นะครับที่เป็นค่ายต้นสังกัดของ Girls' Generation ถึงแม้ว่าซูยองนั้นเนี่ยจะออกจากค่ายแล้วนะครับไม่ได้เป็นศิลปินในค่ายแล้ว แต่ว่าซูยองนั้นก็ยังคงเป็น member ของ Girls' Generation อยู่ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการเข้าไปที่ตึกนะครับเพื่อไปทำการซ้อมหรือว่ามีการพูดคุยกันสำหรับการเตรียมตัวเพื่อทำอัลบั้มใหม่นั่นเองแฟนๆนะครับหลังจากที่ได้เห็นรูปนี้ของซูยองนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจกันมากๆ และก็นำมาพูดต่อๆกันนะครับว่าซูยองนั้นสวมใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะครับคงจะไปทำการซ้อมสำหรับเพลงใหม่ในอัลบั้มใหม่ในการ comeback ครั้งนี้ของ Girls' Generation อย่างแน่นอน ซึ่งรูปนี้เนี่ยก็เป็นรูปของซูยองที่สวมใส่เสื้อผ้าสบายมากๆนะครับเป็นเสื้อฮู้ดแล้วก็มีเสื้อกั๊กนะครับที่เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย รวมไปถึงใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็หมวกสีน้ำเงินนะครับแถมยังยืนอยู่กับป้ายกั้นทางนะครับที่สลักโลโก้ของค่ายอย่าง SMTOWN เอาไว้ด้วยแฟนๆก็เลยคาดเดากันไว้ว่านี่คงจะเป็นข้างในของตึก เอส เอ็ม แน่นอน แต่ว่านอกจากนั้นนะครับชาวเน็ตเนี่ยก็ยังพูดถึงหมวกที่ซูยองใส่ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหมวกใบนี้มันสะดุดตามากๆ เพราะว่าหมวกนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่หมวกธรรมดา ยังมีข้อความตัวหนังสือนะครับเขียนไว้ว่า I don't work here นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็แปลว่าชั้นไม่ได้ทำงานที่นี่ ซึ่งก็สอดคล้องกันมากๆเลยนะครับกับเรื่องของซูยองแล้วก็ เอส เอ็ม Entertainment ที่เธอเนี่ยได้มีการออกจากค่ายไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ออกจากวง ดังนั้นเนี่ยชาวเน็ตก็เลยนำเรื่องราวนี้นะครับมาพูดคุยกันเป็นเรื่องโจ๊กเป็นเรื่องตลกเฮฮาเพราะด้วยความเฮฮาของซูยองแล้วเนี่ยเธอก็คงจะหวังให้แฟนๆนั้นเนี่ยเข้าใจมุกที่เธอกำลังจะสื่อในรูปนี้ โดยมันจะหมายความประมาณว่าซูยองนั้นเนี่ยเธอเข้ามาที่ตึกนี้ แต่เธอนั้นไม่ได้มาทำงานที่นี่นะแฟนๆก็เลยนำมาพูดคุยกันนะครับบางคนก็บอกว่านี่เป็นเรื่องที่เฮฮามากๆเลยซูยองนั้นเธอเป็นคนที่ขี้เล่นมากๆ และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าหมวกของเธอนั้นเนี่ยแทนคำพูดของซูยองได้เป็นอย่างดี เธอไม่ได้ทำงานที่นี่จริงๆ เธอเพียงแค่มาซ้อมเต้นกับเพื่อนๆเท่านั้น นอกจากนั้นก็ยังมีคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าฉันชอบแบบนี้มากๆซูยองเธอเป็นคนที่มีอารมณ์ขันจริงๆ ทุกๆ ครั้งที่ออกรายการวาไรตี้ฉันคาดหวังกับการตลกขบขันของเธอเสมอ และครั้งนี้เพียงแค่รูปมันก็ยังทำให้ฉันยิ้มออกมาได้ ฉันรักเธอจริงๆซูยองอาและในตอนนี้เองนะครับรูปภาพนี้ของซูยองเนี่ยก็กำลังเป็นประเด็นที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงกันมากๆเลยในความน่ารักในความตลกของซูยองนะครับแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็มาคาดเดากันว่ารูปที่ซูยองอัพนั้นเนี่ยคงจะเป็นการไปซ้อมเต้นหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ที่จะปล่อยออกมาในเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอน ซึ่ง Girls' Generation นั้นนะครับในตอนนี้เเอส เอ็ม ก็ออกมายืนยันแล้วอย่างเป็นทางการอีกด้วยไม่แกงแล้วนะครับว่า Girls' Generation นั้นจะ comeback พร้อมกันด้วยสมาชิกทั้งหมด แปด คนในเดือนสิงหาคมนี้ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบเดบิวต์ สิบห้า ปีนะครับหลังจากที่ปล่อยมาล่าสุดในนาม Girls' Generation นั่นก็คืออัลบั้ม Holiday Night นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอัลบั้มเต็มชุดที่ หก ของ Girls' Generation ที่ปล่อยออกมาในเดือนสิงหาคมของปี สองพันสิบเจ็ด และในปีนี้เองนะครับปี สองพันยี่สิบสอง Girls' Generation ก็จะกลับมาอีกครั้งกับอัลบั้มชุดใหม่ในเดือนสิงหาคมเช่นกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะเป็นวันที่อะไรในเดือนสิงหาคม และจะมาในรูปแบบคอนเซปต์ไหน จะเป็นมินิอัลบั้มที่มีกี่เพลง หรือว่าจะเป็นอัลบั้มยังไงเนี่ยยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะครับหลังจากนี้ไปก็มารอดูกันเลยว่า เอส เอ็ม นั้นจะประกาศอะไรออกมาหลังจากนี้ แต่ว่าในตอนนี้นั้นเนี่ยแฟนๆเชื่อกันมากๆเลยว่าสาวๆ Girls' Generation ทุกคนกำลังเตรียมตัวกันอย่างหนักสำหรับอัลบั้มและก็เพลง Comeback นะครับที่แฟนๆนั้นรอกันมายาวนานมากๆ ในตอนนี้นั้นทุกคนก็อย่าลืมนะครับเหลืออีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเราก็จะได้เจอกับ Girls' Generation แบบเต็มวงกันแล้วสำหรับใครเนี่ยที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ได้เห็นรูปของซูยองแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ชื่นชอบกันไหมกับความเฮฮาน่ารักของซูยองนะครับที่ออกมาปล่อยมุกให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ขำขันกัน มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง OMK KPOP ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง